ผู้จัดทำโดยนางสาว Katatikan Suwanratsamee รหัส 1662051100001 สส1/1 2 นางสาวชลิตาชื่นกลิ่น 16620511003 9 สส1/1 วันนี้พวกเราจะมาอธิบายความสัมพันธ์ระหว่าง TPS MRS DSS ค่ะ การตัดสินใจแบบมีโครงสร้างหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า TPS จะเป็นการบันทึกข้อมูลทันทีทุกครั้งที่มีการขายสินค้า ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับข้อมูลลูกค้า ข้อมูลการขายสินค้า และการชำระเงินค่ะ การตัดสินใจแบบกึ่งโครงสร้างหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า MRS เป็นระบบสารสนเทศที่ช่วยในการทำงานตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ โดยจะมีการสรุปสารสนเทศที่มีอยู่ในฐานข้อมูล และจะมีการรายงานให้ทราบถึงปัญหาและสถานการณ์ที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นค่ะ การตัดสินใจแบบไม่มีโครงสร้างหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า DSS เป็นระบบที่จัดเก็บข้อมูล รวบรวมข้อมูล โดยจะนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเหลือในการตัดสินใจ เพื่อต้องการปรับปรุงคุณภาพของระบบให้ดีขึ้นค่ะ
ความสัมพันธ์ของ TPS MRS DSS ของร้านเสื้อผ้านะคะ ฐานข้อมูลก็คือร้านเสื้อผ้าก็จะมีข้อมูลของลูกค้า รหัสของลูกค้า ชื่อของลูกค้า ที่อยู่เบอร์โทร MRS ก็คือข้อมูลการสั่งซื้อของลูกค้า เมื่อลูกค้ามีการสั่งซื้อสินค้า จะแสดงบนเว็บไซต์ของร้าน ว่าลูกค้าสั่งซื้อสินค้าประเภทไหน กี่ชิ้น ช่องทางการชำระเงินเป็นแบบไหน จากนั้นทำการรายงานผลสินค้าที่ขายไปและคงเหลือเท่าไหร่ค่ะ DSS ก็คือทางร้านจะมีการทำแบบความพึงพอใจของลูกค้าคำติชมของลูกค้า ว่าต้องการให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเว็บไซต์แอปพลิเคชันของร้านค้าอย่างไรบ้าง จากนั้นรวบรวมข้อมูลปัญหาเหล่านั้น มาวางแผนแก้ปัญหาปรับปรุง เพื่อให้ทางร้านมีประสิทธิภาพและตรงตามความต้องการของลูกค้า